ออกมาบอกรายได้ระวังสรรพากรด้วยอุ้ยตายแล้วทำยังไงดีทีนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PloyJay Story นะคะ หลายๆคนเนี่ยทราบดีว่าพลอยทำธุรกิจ Airbnb แล้วก็ออกมาเปิดรายได้นะคะว่ารายได้ของเราได้ดียังไง และก็ใครที่อยากทำเริ่มต้นยังไง มาพูดคุยกันค่ะ มีคอมเมนต์เมื่อเช้านะคะ เขาอาจจะไม่ได้ติดตามพลอยเขาอาจจะไม่ได้ติดตามพลอยนานเนาะเขาก็เลยมาคอมเมนต์ว่าธุรกิจ Airbnb ของพลอยนะคะพลอยออกมาพูดรายได้ของพลอย ไม่กลัวสรรพากรเหรอ มาคลิปนี้จะมาบอกให้นะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่ยังไม่ทราบเนาะก็ไม่เป็นไรค่ะ หลายๆคนเนี่ยก็เพิ่งเข้ามาติดตามพลอยก็น่าจะยังไม่ทราบเนาะจ๊ะเนาะพลอยทำธุรกิจ Airbnb ขอเกริ่นก่อนเลยนะพลอยยื่นแบบทุกปีค่ะมีใครไม่เข้าใจคำว่ายื่นแบบไหมคะคำว่ายื่นแบบเนี่ยพูดภาษาง่ายๆ เวลาที่เราไปกรมสรรพากร เวลาที่เราไปยื่นแบบก็คือเป็นเอกสารของเรานี่แหละค่ะนะคะ สมมุติว่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยยื่นแบบเนาะเข้าไปครั้งแรกนี่ก็จะยังไม่ยื่นแบบ เข้าไปครั้งแรกเนี่ยเราจะต้องไปปรึกษาในเรื่องของการรายได้ของเรา ว่าเราทำยังไงว่าเราได้รายได้มาจากตรงไหน นี่คือการเข้าไปชี้แจงและเข้าไปขอเลขประจำตัวผู้เสียภาษี ในส่วนตรงนี้พลอยกับสามีทำเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อ 2 ปีที่แล้วค่ะ ในการยื่นแบบและก็มีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีทั้ง2คน ด้วยความที่พลอยกับสามีเนี่ยในการใช้จ่ายคือทุกคนน่ะไม่ว่าจะใครแหละค่ะในประเทศไทย บุคคลธรรมดาตอนนี้ทางสรรพากรมีกฎหมายว่าให้ทำเรื่องนะคะ เกี่ยวกับผู้เสียภาษีนี่แหละเลขผู้เสียภาษีพลอยกับสามีทำไว้เมื่อตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ยื่นแบบทุกๆปีเข้าไปชี้แจงสรรพากรทุกๆปี ว่าปีนี้เรามีรายได้เท่านี้ และก็มีการยื่น statement ด้วยนะคะ รวมไปถึงของสามีกับของพลอยด้วย เพราะฉะนั้นแต่รายได้ของพลอยใน Airbnb นะคะ มันเข้าเครือข่ายกิจการโฮมสเตย์แล้วทีนี้เราก็เข้าไปในกิจการโฮมสเตย์ทีนี้รายได้ของพลอยนะคะต่อปีเนี่ยกิจการโฮมสเตย์เนี่ยมันยังไม่ถึง limit ที่เขาจะต้องให้จ่ายภาษีนะคะหรือว่ารายได้ของเราพูดง่ายๆว่ามันยังไม่ถึงกฎเกณฑ์ที่เขาจะต้องให้เราจ่าย แต่หนึ่งสิ่งที่เราจะต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจในทุกๆปี ก็คือต้องยื่นแบบทุกๆปีกับทางสรรพากรนะคะ แสดงว่าคุณพี่เนี่ยท่านนี้ที่มาคอมเมนต์พลอยเนี่ยที่บอกว่าพลอยออกมาพูดรายได้ไม่กลัวสรรพากรหรอ เพราะพลอยบริสุทธิ์ใจและพลอยทำถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอน นี่คือสิ่งหนึ่งที่ถ้าใครที่จะออกมาทำคลิปหรือออกมาทำชี้แจงอะไรเนี่ย ต้องมีสติและก็ต้อง กล้าที่จะออกมาพูด เพราะเราทำถูกต้องตามกฎหมาย มาฟังกันนะคะ หลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยมาพูดออกรายได้อย่างนี้ไม่กลัวกรมสรรพากรหรอเนี่ยค่ะพี่ๆพลอยถึงบอกไปในวิดีโอเนี่ยค่ะวิดีโอนี้นะคะ พลอยชี้แจงไปในรายละเอียดหมดแล้วว่าคนไทยทุกคนที่เป็นคนไทย ตอนนี้เขามีกฎหมายมาว่าบุคคลธรรมดาอย่างเราๆเนี่ย ต้องมีการ ชี้แจงต้องมีการเหมือนได้เลข ประจำตัวผู้เสียภาษี รวมถึงสามีพลอยที่เป็นต่างชาติ ก็มีเลขผู้เสียภาษีเช่นกันนะคะพลอยเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ลง YouTube ไปแล้วเนาะว่า เราไปที่กรมสรรพากร และก็ไปชี้แจงยื่นแบบทุกสิ่งทุกอย่างให้ทางกรมสรรพากรได้รับรู้รับทราบว่า ค่าใช้จ่ายของเรามีอะไรบ้าง แล้วก็ของรวมกันถึงสามีนะคะโอนเงินมาจากต่างประเทศเท่าไหร่เท่าไหร่ สามีนะคะไม่ต้องจ่าย เพราะว่า รายได้หรือ ที่เราเงินที่เราใช้หมุนเวียนในประเทศไทยอ่ะมันยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายและหนึ่งสามีไม่จำเป็นต้องจ่าย เพราะว่า รายได้ที่สามีทำงานจากต่างประเทศ มีบริษัทเล็กๆออนไลน์กับครอบครัว เขาจ่ายภาษีอยู่ฟินแลนด์อยู่แล้วค่ะ เลยไม่จำเป็นต้องจ่ายที่ประเทศไทยนะคะ อันนี้คือสามีเข้าไปสอบถามแล้วก็ไปนั่งคุยกันกับเจ้าหน้าที่หัวหน้าของเขานะคะ หัวหน้าฝ่าย เป็นชั่วโมงเลยค่ะพี่ๆค่ะนี่คือสิ่งที่พลอยอยากออกมาชี้แจงเนาะเดี๋ยวก็บางคนที่เขาดูคลิปพลอยเนี่ยเขาก็จะไม่เข้าใจก็จะว่าเอ๊ะ เธอแอบขโมยทำหรือเปล่า เธอทำถูกกฎหมายหรือไม่ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆค่ะนี่คือสิ่งที่พลอยอยากออกมาชี้แจงในข้อนี้ นะคะ แต่ว่าไอ้ตัวเลขตัวอะไรเนี่ยคือพลอยไม่สามารถลงรายละเอียดได้หมด เพราะมันเป็นเรื่องของส่วนตัว รู้แค่ว่าพลอยมีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ใครที่อยากจะดูคลิปเก่าๆ สามารถพิมพ์ไปดูได้เลยค่ะว่าพลอยจ่ายภาษีพลอยไปสรรพากรพลอยรีวิวอะไรบ้าง แล้วก็พลอยพูด detail รายละเอียดอะไรในนั้นบ้างนะคะ ก็สามารถเข้าไปชมได้ค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะเราออกมาทำคลิปเรามาเปิดรายได้ของเราเราพูดลอยๆหรือเปล่าพลอยเปิดรายได้ของพลอยนั้นนะคะ ในเฉพาะแค่พลอยทำธุรกิจ Airbnb ในส่วนของรายได้ส่วนตัวนั้นพลอยไม่เอาออกมาพูดอยู่แล้ว เพราะ ในส่วนตรงนี้มันก็เป็นตัวเลขที่ไม่ตายตัวนะคะ รายได้ของเรา เนาะค่ะเนาะทีนี้อยากให้เข้าใจโดยทั่วกันว่าพลอยทำตามกฎหมายทุกขั้นตอนค่ะเพราะในเรื่องของพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อน แล้วเราจะอยู่ดีๆเราจะออกมาพูดหรือมาทำคลิปเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนรักเราก็มีคนเกลียดเราก็มีสามารถเข้าไปชมได้ค่ะ วิดีโอเก่าๆไปเลื่อนดูได้เลยเนาะแต่มันก็มัน2 ปีที่แล้วแล้วมั้งที่พลอยยื่นแบบ เมื่อก่อนที่พลอยจะบินไปฟินแลนด์เมื่อ 3-4 เมื่อ 5 เดือนที่แล้วค่ะ เมื่อ 5 เดือนที่แล้วพลอยก็เพิ่งไปกรมสรรพากรมา แล้วก็ไปยื่นแบบค่ะ คือคนที่เขามีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีแล้วเนี่ย พอเราได้เลขประจำตัวผู้เสียภาษีใช่ไหมคะ เขาก็จะทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะพูดน่ารักมาก ที่เขาก็จะบอกว่าวันนี้ก่อนวันนี้นะคะ คุณพลอยสามารถมายื่นแบบได้เลย พอเข้ามาแล้วเราก็เอาเอกสารเข้ามายื่นแบบได้เลยค่ะ ในทุกๆ ปีเราจะต้องยื่นแบบนะคะ เพื่อชี้แจงรายได้รายจ่ายรายรับอะไรต่างๆ นานาเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่พลอยมาพูดให้พี่ๆได้รับฟังกัน ส่วนในเรื่องของรายละเอียดการยื่นแบบการยื่นอะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้เข้าไปสอบถามทางกรมสรรพากรจะดีกว่านะคะพี่ๆคะเอาทั้งนี้ทั้งนั้นสรุปทั้งนี้ทั้งนั้นสรุปเลยนะคะ ทาง Airbnb กิจการที่พลอยทำยังรายได้ที่เราได้รับยังไม่ถึงกฎเกณฑ์ที่เราจะต้องจ่ายภาษีค่ะ โอเคนะคะ เพราะว่า free tax เนี่ย60%ค่ะ ในกิจการของโฮมสเตย์นะคะ free tax 60%ในเรื่องอันเนี้ยคือมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมันยาวพลอยไม่สามารถที่จะมานั่งพูดคุยชี้แจงในตัวเลขได้ เพราะว่าตอนที่พลอยเข้าไปในห้องทางหัวหน้าฝ่ายนะคะเขามีการเขียนละเอียดมาก แล้วก็ชี้แจงให้เราดูแบบคือมันละเอียดนะคะ เราก็ไปนั่งฟังกับสามีแล้วเราก็โอเคเข้าใจตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ พี่ๆขาก็โอเคนะ มาพูดคุยเปลี่ยนบรรยากาศพูดคุยกันค่ะ วันนี้พลอยมาพาสามีมาว่ายน้ำอยู่โรงแรมนี่ พาสามีมาว่ายน้ำนะคะ พี่ๆค่ะนี่ เดี๋ยวพาไปรับชมกันนะคะ มาเพื่อนสามีก็อยู่ค่ะ นี่นะคะ สามีมาว่ายน้ำแล้วก็ซาวน่านะคะว่ายน้ำซาวน่าพ่อใหญ่นี่หน้าแดง อันเห็นเพื่อนหน้าแดงบ่แม่นหยังเด้อพี่ๆค่ะ you ซาวน่า that's why you red face นี่ you ชอบซาวน่าไหม
ฝรั่งฟินแลนด์ชอบซาวน่า
ฝรั่งฟินแลนด์ชอบซาวน่าอากิโม you ชอบซาวน่าไหม
Yes, very soon.
โอเค
Almost ready.
โอเค โอเค พาสามีมาว่ายน้ำมาเปลี่ยนบรรยากาศพูดคุยกันค่ะ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้หรือมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ว่าพี่ๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับวิดีโอนี้เนาะมาชี้แจงสำหรับคนที่ยังไม่ทราบ คนที่ยังไม่รู้ว่า เอ๊ะน้องพลอยจ่ายภาษีหรือไม่ <laughs> จ่ายค่ะพี่ๆค่ะก็ใครที่ชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ